คุณที่นี่ Paris Airport โห ที่นี่คนเยอะอะ เป็นสนามบิน ของปารีสคนเยอะ ชอบจัง เนี่ยดูดิ ตรงนู้นนะคนแน่นไปหมด แล้วก็ สาว ฮิญับเยอะมาก เต็มไปหมดเลย แล้วก็ นี่คือชั้น4นะ แต่ก็มี นี่นะ มี จากชั้น4มีรถบัสเพื่อจะลงไปยัง สถานที่ต่างๆ จากที่นี่มีทั้ง เทรนรถไฟเนาะ แล้วก็บัส เนาะ แล้วพอดีเราอะ ซื้อ ตั๋ว เขาเรียกอะไรปารีสพาสเนาะ ก็ขึ้นรถได้ตลอดแต่ว่า5วันเนี่ย80เหรียญ80ยูโรนิดนึง ก็เลยใช้ บัตรอันนี้แหละ ขึ้นทั้งรถไฟฟ้า รถไฟแล้วก็ รถบัสเที่ยวในปารีสเนี่ยแหละ แล้วอีก 2-3 วันก็จะออกไปต่างเมืองเช่นเมืองนีส หรือว่า ลียงเหรอ ลียงเนาะเรียกผิดทุกทีเลย ขนาดที่พักเราอะเนาะเขียนว่าซียาน ที่นี่อ่านว่าซียงอะ เนี่ย ดูสิ คนก็มาเยอะอยู่ วันเนี้ย 11 โมงแล้วอะ ไม่ได้ทำอะไรหรอก จอง รถไฟเพื่อจะไป ประเทศ เบลเยียมหรือบรัสเซล ผู้รู้เขาเป็นคนนำคุณ เขาไปดูว่า ตรงไหน ที่จะไปขึ้นรถบัสได้นี่ปารีส Airport เขาอ่าน Airport ดิฉันก็ไม่ นั่นได้หรอก แกล้งพูดไปตามๆเขานั่นเอง มาได้2 วันน่ะ กว่าจะ ใช้อินเทอร์เน็ตได้ ซื้อ AIS ไง กว่าจะเข้ามาได้ โอ้โห บ่าย 3 โมงของวันที่ 21 แต่มาถึง ปารีสเนี่ย ตั้งแต่วันที่ 20 แล้ว ทำอะไรไม่ได้เลย นิ่งมากตรงนี้ก็เช็คอินอีกอะ คนเยอะ เราก็เดินไปสบายๆของเรา โอ้ สาวฮิญาบเยอะมาก เต็มเลยอะฝรั่งเศสอะ นี่สนามบินนะคุณ สนามบิน Charles de Gaulle Charles de Gaulle CDG เนาะ จำก็ไม่ค่อยได้ Charles de Gaulle ไม่เคย จำได้เลยคุณ สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ลืมแล้วเนี่ย พยายามท่องดูว่าเราจะต้องมาที่สนามบิน Charles de Gaulle แต่ว่าขากลับเราไม่ได้กลับที่นี่หรอกนะ กลับมิวนิกยังไม่รู้จะไปยังไง มาแบบสุ่มๆ ที่นี่เขาแปลกนะคุณ เขาไม่ถือโทรศัพท์มาเลยอะแต่ดิฉันชอบไง แต่เขาก็ไม่ได้ห้าม โอ้โห ที่นี่เยอะจริงๆ ที่ตอนอยู่เมืองไทยอ่ะ มีประท้วง แต่ว่าตอนนี้มาถึงอะนะ มีอยู่วันหนึ่งวันที่2หรือไงเนี่ย มีทหารถือปืนด้วยอ่ะ แต่ก็ไม่เยอะนะ บนสนามบินอ่ะ แต่ไม่ใช่ที่สนามบินในอาคารเนี่ยแหละ อยู่ไม่กี่คนหรอก แต่อย่างที่ดูที่อยู่ที่นู่นน่ะ โอ้ เป็นแถวแต่ที่นี่ไม่มีนะ แต่ละคู่นะ ก็เหมือนคู่เราแหละ ผู้ชายก็เร็ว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  เนี่ยฮียาบบานเลยอ่ะ คุณ เยอะจริงๆ แต่เขาเป็นเมืองอิสรภาพเนาะ ใครที่ไหนก็มาเที่ยวได้ ตรงนี้ประตู 4354 นี่ออกมาจากสนามบินแล้วนะคุณ ก็จะไป Terminal 2D เปล่าไม่แน่ใจ เพื่อจะไปขึ้นรถบัส ยังไม่รู้เลยว่าตรงที่จอดรถบัสอยู่ตรงไหน ทุกครั้งที่เรามาต่างประเทศก็อย่างเงี้ยละคุณ เพราะอะไร เราก็มีแค่ข้อมูลในดูคลิปของ คนไทยที่มาเนาะ ว่าไปยังไงมายังไงแค่นั้น แต่พอมาถึงเองเราก็ต้องมาผจญภัยเองว่า มันเป็นตรงไหนที่เราจะไป แล้วก็นานกว่าจะได้เรื่องอะเนาะ ไปไหนอะ จะไปไหนก็ไม่เข้าใจ มันต้องไปทางนู้นทางนี้มันไม่ใช่หรอกนั่นน่ะ เดินไปหนุ่ยๆอะ station มันอยู่ตรงนั้นเหรอ ไม่ใช่หรอก มันต้องไปเริ่มตรงนู้น นี่ถามเขาว่าใครมาเปล่าเราก็ไม่รู้อะ ไอ้คราวนี้เขาใช้ว่าอะไรนะ ซอทีคืออะไรเราก็ไม่เข้าใจ อ๋อ ตรงนู้นเป็นที่จอดรถบัสจริงด้วยอะ เขาพาไปถูกแล้วแหละ อ๋อ เราก็เข้าใจว่าเป็นที่ที่สำหรับขึ้น แต่เราไม่รู้ว่าเป็นที่จอดของรถบัสไง อ๋อ เขาคงไปถามคนอื่นมาแล้วแหละ แต่ว่า กว่าจะออกนานไหมอะ เราจะไปทันไหม โอเค งั้นแค่นี้ก่อนนะ